สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันพุธนะครับ มาเลวันพุธของวันที่ 16 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 นะครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับ สำหรับมาเลนะครับจะมี เฉพาะวันพุธนะครับ กับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละ 3 ครั้งนะครับ มาวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจะออก 6 โมงเย็นกว่าๆนี่แหละ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแล้วทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะใครที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะครับ แนวทางของช่อง vip tammada ก็แทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดถูกใจตลอดมานะครับก็จะมามอบเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะส่วนท่านใดจะนำไปใช้อย่างอื่นเช่นการลงทุนขอให้พิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้ในการลงทุนนะครับ มาชมกันเลยนะครับมาเลวันพุธนะครับพุธที่ 16 นะครับวันนี้นะ3 4 5นะครับเน้นที่3นะครับ7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0 1 3 3 1นะครับ ส่วน4นะครับ7 4 4 7 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1นะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับ 3 กับ 4 นะครับ รอง 5 นะครับ ครับตามนี้นะ ใครจะวิ่งก็วิ่งใครจะรูดก็รูดใครจะเจาะก็เจาะใครจะ อะไรก็นั้นนะครับอย่าเอาทั้งหมดไปลงทุนนะมันขาดทุนนะครับขาดทุนนะอย่างเช่นเอา3 4 5ไปรูดบนรูดล่างเนี้ยถึงมันมาเราก็ขาดทุนนะครับอย่าไปทำนะอย่างนั้นนะให้ตัดสินใจเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้นะจะรูดก็รูดได้นะครับ3 4หรือไม่ก็4กับ5อะไรเงี้ยรูดเป็นคู่คู่นี่นะครับ วิ่งก็ วิ่งบนล่าง3กับ4อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองคือ5นะครับประมาณนี้นะ ส่วน ผู้เจาะเนี่ย ก็พอบอกไว้ก่อนนะว่ามันหลุดบ่อยไม่ค่อยแม่นนะให้พิจารณาดูนะครับผู้เจาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบส่วนตัวก็คือ สาย3นี่แหละนะครับใครชอบเรื่องก็จัดไปใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับมาเลวันพุธมีทุกวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับออก6 โมงเย็นกว่าๆรอบที่แล้วก็เข้านะครับเด้งบนล่างเลยก็เดินดีเหมือนกันแหละมาเลนะครับเดินดี5 รอบเข้า 3-4 รอบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านพิจารณาดูให้ดีนะครับก่อนนำไปใช้นะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ มาเลวัน พุธก็มีตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ